ไหล่คุณอุ่นกว่าใคร บทประพันธ์โดย สวิชญา ให้เสียงภาคโดย มาริยา สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติม ไม่อนุญาตให้ทำซ้ำ ดัดแปลง สแกนหนังสือ คัดลอกเนื้อหาส่วนหนึ่งส่วนใด หรือทั้งหมด เพื่อสร้างฐานข้อมูล และเผยแพร่ต่อสาธารณชน โดยไม่ได้รับอนุญาต บทที่สิบ ถ้านอนไม่หลับก็ไม่ต้องล็อกประตูนะ สิ่งที่ภาพพิมพ์กังวลใจไม่เป็นอย่างที่คิด บิดาและมารดาของนันทิชานั้นน่ารักมาก หลังจากเกิดเหตุการณ์น่าขายหน้า ภาพพิมพ์ก็ดีดตัวออกจากคนพี่ทันที บิดาและมารดาของนันทิชายิ้มบางๆ ท่าทางสุขุมของทั้งคู่ ทำให้ภาพพิมพ์รู้สึกเหมือนอยู่ต่อหน้าผู้ใหญ่ใจดี แม้ในใจจะยังเต้นแรงด้วยความอาย หล่อนก้มหน้าหลบสายตา พยายามอยู่ห่างจากนันทิชา เสียงหัวเราะเบาๆของผู้เป็นแม่ก็ดังขึ้น ลูกสาวแม่พาใครมาแนะนำกันละเนี่ย น้ำเสียงนั้นอบอุ่น เจือความเอ็นดู ภาพพิมพ์เงยหน้าขึ้นมองอย่างประหม่า นี่น้องข้าวฟ่างค่ะ นันทิชาแนะนำ ชื่อน่ารักจัง ท่านทั้งสองรับไหว้คนที่อาจเป็นว่าที่ลูกสะใภ้ของท่านในอนาคต ดูหน้าเด็กจัง คงไม่ใช่เพื่อนทิชาใช่ไหม มารดาเธอเปิดประเด็นมาแล้ว ป้าฉายอาจจะเปรยๆไว้บ้างแล้ว ค่ะ เขาฟางเป็นแฟนทิชาเอง ตั้งแต่เกิดจนวัยใกล้สี่กะรัต นันทิชาไม่เคยพาสาวคนไหนมาที่บ้านสักราย พวกท่านนึกว่าลูกจะครองตัวเป็นโสด อยู่แบบโฉดๆ ตามประสาคนไม่แคร์โลก ไม่สนใจใครซะอีก หากวันนี้กลับพาสาวน้อยหน้าตาน่ารัก มาเยี่ยมเยียนถึงบ้าน ไอ้ข่าวที่ว่าแอบกุ๊กกิ๊กกันนั้น คือความจริงหรอกหรือนี่ ว่าจะไถ่ถามซะหน่อย แต่คุยผ่านโทรศัพท์ก็คงไม่สะดวกนัก รอจนลูกกลับบ้าน นึกว่าจะมาคนเดียว กลับพาว่าที่ลูกสะใภ้มาแนะนำตัวซะได้
เออ กินข้าวกินปลากันมาแล้วหรือยัง ใกล้ถึงเวลาตั้งโต๊ะอาหารแล้วนี่
บิดานันทิชามองนาฬิกา พยักพเยิดไปทางป้าฉาย ให้จัดการตั้งโต๊ะอาหารก่อนเวลาได้เลย ยังเลยค่ะพ่อ ออกจากโรงพยาบาลก็มาที่นี่เลย บิดาพยักหน้า ตอนท่านรู้เรื่องที่นันทิชากระโจนเข้าไปช่วยภาพพิมพ์ จนบาดเจ็บสาหัส ก็วิตกกังวลไม่น้อย จะไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล ลูกก็สั่งห้าม บอกตนเองไม่เป็นอะไร ถึงขั้นวิดีโอคอลมากระโดดตบให้ดูอีก ว่าตนเองนั้นสบายดี คนเป็นพ่อแม่ไม่สบายใจนักหรอก แต่เห็นทำขนาดนี้ก็จำใจเชื่อ ก่อนจะออกจากโรงพยาบาล นันทิชาบอกจะกลับมาพักที่บ้าน ทว่าไม่คาดคิดว่าจะพาผู้หญิงที่เป็นข่าวมาด้วย โต๊ะอาหารขนาดใหญ่ถูกจัดเตรียมไว้อย่างดี บรรยากาศเป็นกันเองและไม่เป็นทางการ ทำให้ภาพพิมพ์รู้สึกผ่อนคลายขึ้นมาบ้าง คุณแม่เอ่ยถามถึงชีวิตส่วนตัวของภาพพิมพ์โดยท่าทีสนใจจริงๆ หนูเป็นนักศึกษาใช่ไหม เรียนคณะอะไรเหรอลูก เรียนคณะนิเทศศาสตร์ค่ะ อ๋อ คณะเดียวกันกับทิชาเลยนะสิ ถ้ามีอะไรไม่เข้าใจตรงไหน ก็ถามพี่เขาได้เลยนะลูก ทิชาน่ะเรียนเก่ง ได้เกียรตินิยมมาให้แม่กับพ่อชื่นใจด้วย ได้ทีก็ขออวดลูกหน่อย นอกจากความสวยที่ได้นางมาแล้ว ก็มีส่วนสมองด้วย ที่ได้มามากไม่แพ้หน้าตา น้องฝึกงานแล้วค่ะ ใกล้จบแล้ว ดีดีแล้วนี่ถ้าเรียนจบแล้ว จะหมั่นกับพี่เขาเลยไหม คนแก่ใจร้อนไม่สนใจระยะเวลา บุตรสาวของนางใกล้สี่สิบเข้าไปทุกที คืนมัวประวิงเวลาได้ตายก่อนอุ้มหลานเป็นแน่แท้ ภาพพิมพ์ชะงักงันกระพริบตาปริบๆ ไม่รู้จะตอบเช่นไร ในเมื่อหล่อนและนันทิชาเพิ่งตกลงคบหาดูใจเป็นคนรักกัน เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เอง หล่อนว่าคนพี่รีบร้อนแล้วนะ หากมารดากลับรีบร้อนกว่า ดูนางให้ดูแม่สินะ แม่คะ ใจเย็นก่อนค่ะ นันทิชาเอ่ยปราม พลางส่ายหน้าอย่างระอา หากก็เข้าใจมารดาดีด้วย เพราะเธอเองอายุอานามก็มากแล้ว นี่เป็นครั้งแรกที่พาสาวเข้าบ้าน ท่านจึงดูตื่นเต้นมากไปหน่อย จนอาจเผลอทำให้ภาพพิมพ์กดดัน เรายังไม่ได้คุยเรื่องนี้กันเลยค่ะ เราทำไมไม่คุยล่ะลูก คุณแม่ยิ้มกว้าง สายตาเป็นประกาย เหมือนเห็นโอกาสทอง พ่อกับแม่เองก็อยากอุ้มหลานไวๆ ยิ่งเห็นหนูเข้าฝากน่ารักแบบนี้ แม่ยิ่งมั่นใจว่าทั้งคู่ต้องไปกันได้ดีแน่ๆ ใช่ไหมคะพ่อ ท่านคิดภาพไปไกลถึงอนาคตที่บุตรสาวจะมีทายาทตัวน้อยๆ วิ่งเล่นในสวน ใช่เลยจ้ะแม่ บิดาพยักหน้าเสริม ท่านเองก็เห็นดีเห็นงามกับคนเป็นภรรยา แม่เขาพูดถูก นี่ถ้าตกลงกันแล้วว่าคบกันจริงจังพ่อว่ายิ่งเร็วยิ่งดีนะ จะได้วางแผนอนาคตร่วมกัน ภาพิมพ์หน้าแดงระเรื่อ ทั้งจากความเขินและความรู้สึกกดดัน หล่อนหันไปมองนันทิชาอย่างลนลาน หวังว่าคนพี่จะช่วยแก้สถานการณ์นี้ให้ แม่คะ พ่อคะ ทิชากับน้องเพิ่งเริ่มคบกันเองค่ะ ยังต้องให้เวลาเรียนรู้กันอีกนาน นันทิชาตอบด้วยน้ำเสียงสุภาพแต่หนักแน่น ถึงภาพพิมพ์จะนั่งนิ่ง รอยยิ้มดูเป็นธรรมชาติ แต่เธอกลับสัมผัสได้ถึงความเกรงใจเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ในดวงตากลมโต รู้ดีว่าความกระตือรือร้นของพ่อแม่เธอ อาจทำให้ภาพพิมพ์รู้สึกกดดัน แม้หล่อนพยายามปกปิดความรู้สึกนั้นไว้ก็ตาม ในฐานะคนพี่ นันทิชาไม่อยากให้ภาพพิมพ์ต้องลำบากใจ เธอพาคนน้องมาบ้านโดยไม่บอกกล่าวล่วงหน้า ก็คงทำให้หล่อนตกใจพอสมควรแล้ว นันทิชาจึงคิดว่าควรปล่อยให้อีกฝ่ายได้พักผ่อน เรากินข้าวกันเถอะค่ะ ทิชาอยากให้น้องพักผ่อนแล้ว เสียงนั้นเข้มขึ้นเล็กน้อย บ่งบอกให้คนที่เลี้ยงเธอมาตั้งแต่เด็ก เข้าใจได้ทันที ว่าควรหยุดการพูดคุยเรื่องนี้สักที คนเป็นพ่อแม่มองหน้ากันเลิ่กลั่ก ยิ้มเจือนๆ ก่อนจะเริ่มตักอาหารและรับประทาน เธอเอื้อมมือไปแตะหลังมือของภาพพิมพ์เบาๆ ราวกับจะบอกว่า พี่อยู่ตรงนี้เสมอ ไม่ต้องคิดมากนะ บรรยากาศบนโต๊ะอาหารเริ่มผ่อนคลายลง มารดายังคงถามไถ่เรื่องราวของภาพพิมพ์อย่างสนอกสนใจและเป็นกันเอง ในขณะที่บิดาก็แอบเอ่ยชมความน่ารักของภาพพิมพ์อยู่เป็นระยะ นันทิชาทำเพียงนั่งยิ้มมุมปาก มองทั้งสามคุยกันอย่างออกรส ความสัมพันธ์ของภาพพิมพ์และบิดามารดาของเธอเป็นไปด้วยดี ท่านไม่ได้มีท่าทีรังเกียจใดๆ ทั้งยังดูชื่นชอบคนน้องไม่น้อย มันช่วยให้ความกังวลในใจของนางแบบสาวคลายลง เมื่ออยู่กันตามลำพัง หลังจากรับประทานอาหารเรียบร้อยแล้ว นันทิชาพาภาพพิมพ์มายังห้องรับรองแขก คนร่างสูงหย่อนตัวลงนั่งข้างๆคนตัวเล็กกว่าที่ดูเงียบไปตั้งแต่ออกจากโต๊ะอาหาร หันไปมองภาพพิมพ์ ดวงตาสีเข้มสะท้อนความรู้สึกผิดที่ปรากฏชัดเจน พี่ขอโทษแทนแม่กับพ่อพี่ด้วยนะ อย่ากดดันกับคำพูดคนแก่เลย เสียงนุ่มนวลหากเต็มไปด้วยความจริงใจ นางแบบสาวรู้ดีว่าวัยยี่สิบต้นๆ ยังมีเวลาในการใช้ชีวิตอีกมากมาย เธอไม่ต้องการขโมยช่วงเวลาแห่งประสบการณ์สำคัญของคนรัก เพื่อครอบครองหล่อนไว้เพียงผู้เดียวหรอก แบบนั้นมันก็เห็นแก่ตัวเกินไป หนูไม่ได้รู้สึกกดดันค่ะ แค่ตกใจนิดหน่อยที่ท่านพูดตรงขนาดนั้น แต่คุณพ่อคุณแม่พี่ทิชาน่ารักมากเลยค่ะ หนูเลยไม่คิดมาก ภาพพิมพ์ส่ายหน้าเบาๆ เอ่ยออกมาตามที่ใจคิด นันทิชายิ้มโล่งอกทันทีที่ได้ยิน พี่กลัวหนูจะอึดอัดแทบแย่ ไม่ค่ะไม่ หนูไม่ได้อึดอัด มือเล็กโบกรัวๆยืนยันคำที่เอ่ย หนูแค่เขินนิดหน่อย แก้มนวลแดงระเรื่อ หล่อนเองเพิ่งอายุพ้นเลขหนึ่งมาได้สองปีเอง แต่ผู้ใหญ่กลับพูดเรื่องที่ยังไกลตัวและไม่ได้คิดไว้ ดีแล้ว ถ้าหนูไม่อึดอัด พี่ก็สบายใจ ภาพพิมพ์เหลือบมองคนพี่ รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความอ่อนโยน ส่งมาให้หล่อน ก่อนที่จู่ๆคนพี่จะเปลี่ยนท่าทีดื้อๆ เอาเถอะ หนูพักผ่อนก่อนดีกว่า นางแบบสาวลุกขึ้นยืนเต็มความสูง แต่ถ้ากลัวว่าจะนอนไม่หลับ คนพี่เว้นช่วงไม่เอ่ยต่อ ภาพพิมพ์ขมวดคิ้ว แงนหน้ามองสงสัย ดวงตาคู่นั้นพราวระยับ จนภาพพิมพ์รู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากล ก็ไม่ต้องล็อกประตูนะ เดี๋ยวดึกๆ พี่จะมากล่อมหนูเข้านอนเอง พี่ทิชา บ้าบอ มากงมากล่อมนอนอะไร ดูก็รู้ว่างูพิษตัวนี้ไม่ได้หวังแค่กล่อมหรอก ตาคมวาววับชวนเสน่หาเหลือเกิน เมื่อครู่ยังดูนุ่มละมุนเป็นห่วงหล่อนอยู่เลย แล้วทำไมยามนี้ถึงได้ร้อยเล่ห์เช่นนี้ เปลี่ยนสีไวจริงๆ แค่รู้จักใกล้ชิดกันไม่กี่วัน หล่อนรู้สึกว่านันทิชาไม่ได้นิ่งขรึมอย่างที่คิดไว้เลยสักนิด คนพี่น่ะ อสรพิษตัวแม่ พร้อมฉกหล่อนให้อ่อนเปลี้ย แล้วลากไปขย้ำกินจนอิ่มหนำ หล่อเล่นน่ะ คนพี่พูดกลั้วหัวเราะ ยิ้มเอ็นดูยายน้องที่ทำตาโตยิ่งกว่าไข่ห่าน ดูทำหน้าเข้า คิดว่าเธอจะเข้ามาลักหลับหรือยังไง ระดับนี้แล้ว ถ้าอีกฝ่ายไม่ยอม เธอจะไม่แตะต้องเด็ดขาด พี่ทิชา ส่งค้อนวงใหญ่ให้คนพี่จนแว่นสั่น ใบหน้ายังคงแดงก่ำ ทั้งอาย ทั้งโกรธ มาล้อเล่นเรื่องนี้ได้ยังไงกัน ทั้งสายตายังประกายวิบวับ สะจนใจเต้นระรัว ก็พี่อยากให้หนูยิ้มไง หนูไม่ได้เครียดค่ะ ไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้น ภาพพิมพ์ย่นจมูกใส่ ก่อนจะลุกขึ้นยืนบ้าง หนูจะไปอาบน้ำแล้วค่ะ พี่ทิชากลับห้องเถอะ นางแบบสาวล้วงกระเป๋ากางเกง ท่าทางผ่อนคลาย พยักหน้าหงึกงัก ได้สิ แต่ถ้าหนูกลัวจริงๆ ประตูไม่ต้องล็อกนะ คนตัวสูงโน้มลงมากระซิบเสียงพร่า เอ๊ะ ยังอีก ยัง ยังไม่วายล้อเล่นกับเด็กขี้กลัว ภาพพิมพ์เลยวาดฝ่ามือออกไป หากคนพี่หลบได้ว่องไว หัวเราะเสียงดังลั่นผิดวิสัยซะจริง ดูอารมณ์ดีมากเกินไปด้วยซ้ำ หล่อนมองคนพี่ที่หัวเราะอย่างอารมณ์ดีด้วยความไม่พอใจ พี่ทิชา หยุดแกล้งหนูได้แล้วค่ะ คนอายุมากกว่ายังคงหัวเราะน้อยๆ มือเรียวสวยยกขึ้นลูบหัวคนน้อง ก่อนจะลามไปหยิกแก้มนิ่มเบาๆ ก็หนูน่ารักนี่ ยิ่งตอนเขิน ยิ่งน่ารัก แก้มที่แดงระเรื่ออยู่แล้ว ยิ่งเปลี่ยนเป็นสีเข้มขึ้น หล่อนทำหน้ามุ่ย พร้อมกับหมุนตัวเตรียมเดินหนี ไม่อยากพูดกับคนขี้แกล้งอีก แต่ก็ไม่ทันก้าวพ้น คนพี่ก็รั้งแขนเอาไว้ซะก่อน เดี๋ยวก่อนสิ เสียงทุ้มกระซิบแผ่วเบาที่ข้างหู นุ่มนวลจนภาพพิมพ์หยุดชะงัก แล้วไหล่ของหล่อนก็มีคางมาเกยไว้ในเวลาต่อมา พร้อมทั้งแขนยาวพาดอยู่ช่วงเอว ตรงหน้าคือกระจกเงาสะท้อนท่าทางและใบหน้า รวมถึงดวงตาของอีกฝ่าย พี่ขอโทษนะ ถ้าพูดอะไรเล่นๆ แล้วทำให้หนูไม่สบายใจ หล่อนไม่ได้ไม่สบายใจ เพียงแต่ใจมันวูบๆหวามๆพิกล เวลาสบตาคมหรือได้ยินคำพูด ที่ชวนจินตนาการให้คิดไปไกล ภาพพิมพ์หน้าแดงขณะมองเงาสะท้อน แววตาคมที่เคยเต็มไปด้วยความเจ้าเล่ห์กลับเปลี่ยนเป็นจริงจังและอ่อนโยนอีกครั้ง ทำไมเปลี่ยนโหมดได้ว่องไวอย่างนั้นนะ ตามไม่ทันเลยจริงๆ แต่ไม่ว่าจะอยู่ในโหมดนุ่มนวลหรือร้อยเล่ห์ ภาพพิมพ์ก็แพ้ทางคนไหลกว้างไปหมด นันทิชาคลี่ยิ้ม เบี่ยงร่างอวบอันให้หันกลับมามองหน้าตนเอง ใบหน้านวลยังแดงซ่าน เมื่อถูกช้อนคางให้ขึ้นมาสบตากันได้ชัดเจนมากขึ้น ใจดวงน้อยเต้นโครมครามกับปลายนิ้วที่ลากไหลไปตามกรอบหน้า นิ้วหัวแม่มือคลึงเบาๆช่วงกลีบปาก ภาพพิมพ์กลืนน้ำลายลงคอ ดวงตาภายใต้กรอบแว่นยังคงมองใบหน้าคมไม่กระพริบตา ระยะห่างเริ่มแคบลงทุกที ลมหายใจอุ่นรินรดปลายจมูก ก่อนริมฝีปากร้อนจะประกบลงมา ขณะหลับตาพริ้ม ลิ้มรสจูบหวานละมุนละไม คนที่มีประสบการณ์ไม่เร่งรีบ ไม่เร่งเร้า ค่อยๆใช้ริมฝีปากตนเองและเล็ม จนคนอ่อนประสบการณ์เผยอปาก นั่นจึงเป็นโอกาสให้ลิ้นเรียว เกาะเกี่ยวเข้าสำรวจโพรงปากหวาน จูบที่เริ่มต้นอย่างนุ่มนวลค่อยๆลึกซึ้งขึ้น จนทำให้ภาพพิมพ์รู้สึกราวกับล่องลอยอยู่ในหมอกบาง หัวใจหล่อนเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมาจากอก มือเล็กยังคงกุมสาบเสื้อนันทิชาสั่นระริก ขณะที่คนพี่ยังคงอ่อนโยน ใช้ริมฝีปากและลิ้นของตน สร้างความหวั่นไหวที่หล่อนไม่เคยได้รับมาก่อน แม้ภาพพิมพ์จะหอมหวานเพียงใด หากนันทิชาก็ต้องจำใจลาจากความหวานนั้น ทว่าจมูกโด่งยังคงคลอเคลียไม่ห่าง พยายามเหลือเกินในการห้ามใจตนเอง ไม่ให้เตลิดไปไกลกว่านี้ เรื่องราวระหว่างเธอและภาพพิมพ์เพิ่งเริ่มต้น เธอไม่ควรใจด่วน และมันก็ยังไม่ถึงเวลาที่คนน้องจะได้รับความรู้สึกนั้น หนูนอนเถอะ เสียงที่เปล่งแหบพร่า แววตาเชื่อมหวาน ราวกับจะละลายคนตรงหน้าซะให้ได้ นันทิชาต้องทำตัวเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่หักหานน้ำใจคนรัก แม้ความปรารถนาจะคุกรุ่นอยู่ในอก ร่างสูงตัดสินใจหันหลังกลับทันที หากอยู่ต่อคงได้เป็นผู้ใหญ่ที่ดีแตก ในห้องนี้มีแต่ระเบิดอันตรายต่อใจและกายเหลือเกิน คราวนี้ภาพพิมพ์ไม่ได้รั้งคนพี่ไว้ ใจหล่อนยังเต้นระรัวแรง การกระทำเกือบข้ามผ่านเส้นบางอย่างไป เสียงแจ้งเตือนดังขึ้น หลังนันทิชาเดินเข้าห้องตนเอง ใบหน้าสวยคมดูเครียดขรึมลงถนัดตา ขณะมองหน้าจอที่มีข้อความของนาวิยา เจอพวกมันสองตัวแล้วแกจะเอายังไงต่อ
เจอพวกมันสองตัวแล้วแกจะเอาไงต่อ